สองน้ำตกดังเมืองกาญจน์กลับมาเปิดบริการอีกครั้งหลังเจอพิษมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กระหน่ำ วันที่ 2 สิงหาคม 2567 นายคุณากร บุญเกื้อสง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า จากกรณีอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ประกาศปิดน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น อำเภอศรีสวัสดิ์ และน้ำตกผาตาด อำเภอทองผาภูมิ รวมทั้งสถานที่พักค้างแรมในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ไปเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 เนื่องจากฝนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้ตกหนักในเขตอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมบนเขาสูงไหลหลากลงสู่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น และน้ำตกผาตาด สภาพน้ำจากที่เคยใสสวยงามกลายเป็นสีขุ่นคล้ายโคลนตมและไหลเชี่ยว จะเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ ล่าสุดสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากบริเวณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นและน้ำตกผาตาดรวมทั้งสถานที่พักค้างแรม เช่นบ้านพักนักท่องเที่ยวและลานกางเต็นท์ได้เข้าสู่สภาวะปกติ น้ำในน้ำตกกลับมาสวยงามเช่นเดิม อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จึงประกาศเปิดแหล่งท่องเที่ยวทั้งสองแห่งตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 034540316 หรือติดต่อทางอีเมลเขื่อนศรีนครินทร์หรือทางเพจ Facebook อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์